โอ้โหลูกนี้ว่าจะถูกยิงตวัดข้ามหัว แต่ว่าพงศกรออกมาเล็กไปหน่อยครับแล้วบดินทร์ เป็นกัปตันบอยเสียจังหวะเสียท่า คอร์สข้ามหัวผู้รักษาประตูครับในนาทีที่สามครึ่งครับยังไม่เต็มสี่พอดีครับ แต่ว่านาทีที่สี่ ก็ลงมาแทนนะครับธนาชนะบทเข้าไปก็ เรียกว่าคานช่วยอยู่นะครับยัง เสกเสกสรรโยนกลับเข้ามาใหม่พิสารศิลป์ได้มงแล้วแต่ว่าโดนหนุนด้านหลังครับ อ่าสุภชัย โอ้เรียกว่าจะแทงต่อแต่ว่า ทีมโฮมพิระยังได้อยู่ สุภชัยเอาไหมลงสั้นๆ เขเขเดี๋ยวเดี๋ยวรับสั้นๆก็ขวายังไม่ได้ยิงตัวไม่ได้ขวาอีกทีเดียวโอ้โหแล้วว่า ยิงเต็มข้อนะครับ ครับธนาชนะบทที่ขวัญใจของซิโก้ไม่ไม่ผ่านนะโลกนี้ ครับ สองผลแก่นเท้าดักซาโลกนี้โดนสอยไปบ้างครับเค เคโดนสอยล้มกลิ้ง อ่าก็ อย่างงอยู่นะครับว่า จังหวะไหนครับที่โดนใบเหลืองมาครับสลับ ครับ ลูกด้านข้างยังไม่ออกนะครับปาดมากลางแล้วเข้ามือโอ้โหไม่ถึงไม่พิสารสินไม่ทันครับ ครับอ่า ไม่นั้นมาทางทิศใต้ ลูกนี้ เรียกว่า ล้อมเดียวก็พิสารสิน วิ่งประคองไปกลับมาไม่ทันนะกรรมการว่า กล้าเล่นครับปีนี้กล้าเล่นมากๆสำหรับสองคน ครับชิงชิงให้ดูมากกว่าทีมชาติ ชิงได้ครับ แต่กองทัพเรือก็มา สมอนไซได้มาถึงเขส่งมาทางซ้ายเจ้าเดียวจะยิงยัดเลยหรือเลี้ยงเข้าไปก่อนทางขวารอเข้าขวาตัดไปตรงกลางแล้วก็ต้องยิงแล้วครับลูกนี้อ้าวปรากฏว่ามาแล้วครับ คุณชนะนามนิสอนครับยิงให้กองทัพเรือนำกลับมาแล้วในนาทีที่เจ็ดสิบสองโอ้โหเป็นไปได้ครับ สูตรสูตรเดียวกับที่สนามกิโลห้าได้ลูกทางด้านซ้ายเลี้ยงล็อก ในนาทีที่เจ็ดสิบสองแล้วครับกลับมาแล้วเต็มกองทัพเรือครับเสมอกันก็มีจุดลูกโทษนะครับลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรประกรณ์เปรมพัฒน์เน่งๆเลย ขวาไป ครับเลี้ยงลูกไว้ใกล้ตัวไม่ได้โอเคโอเค จีบไปขวาก่อน มีสายฝนลงมาโปรยปลายอยู่ตลอดเวลา ครับ ครับได้จังหวะครับด้านซ้ายมาพนุวัฒน์เรียกบอลอยู่พ้นไหมเอาละครับน่าโอ้ เรียกว่าบอลมันตกลึกพิสารสิน เรียกความมั่นใจได้อย่างดีเยี่ยมเยี่ยมเลย
ประกาศค่ะ
เอาครับมาดูเดียวชนทวัฒน์ศรีสุขครับพี่สารสินโอ้โหครับลูกนี้มันมาได้ยังไงอะโตโน่
ขอให้ผู้แทนนะคะทุกหน่วยนะคะที่จะรับถ้วยต่อ ถ้วยเป็นไฟนะคะขอให้มาพร้อมกันนะกองในการกองนี้ค่ะ
โอ้เรียกว่าเข้าไป จุดนัดพบแล้วแต่ว่าสะบัดศีรษะออกเสาเป็น
ผู้แทนนะคะจากทุกหน่วยนะคะที่จะรับถ้วย
นิดเดียวท่านผู้ชมครับ โอ้โหเสียดาย ทีแล้วแม่ถ้าลูกสักครู่นี้พี่สารสินโขเข้าไปก็น่าจะจบแล้วกองทัพเรือ กรรมการวิ่งมาแล้วพร้อมกับใบเหลืองครับส่งให้คนที่ยิงไป ครับอ่าที่ข้างสนามนะครับ ธีรธรจัดสินใจยิงลูกนี้ ครับประกอบกรรมการ กรรมการไม่ว่าอะไรครับปล่อยให้เป็นลูกได้ประตูของทีมตำรวจนะเกิดอะไรขึ้นเลย
ครับก็เป็นประตูครับของทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ที่ทำประตูได้คือหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ก็เรียกว่าผู้รักษาประตูสามคนของกองทัพเรือครับลงใช้ต้นสังกัดกันครบครบครันทั้งสามคนด้วยกัน ไปแล้วเจ้าเขครับขอเอาประตูที่สี่คืนให้กับกองทัพเรือก็โยนมาตรงกลางโตน้องก็อยู่ด้านหน้า ไม่ได้มองครับโลกไปเข้าพลาดเสียประตูที่สี่ให้กับตำรวจไปได้ ยิงให้ซิโก้ดูซะเลยว่าธนาเป็นยิงยังไง ยังสู้ต่อครับ เพราะว่าตำรวจนั้นถอยลงไปรับ ถอยลงตามรับเจ้า เดียวชนทวัฒน์กันมายาวลูกนี้ อ๋อไม่ถึงครับโอ้เจ้าแคมาจุดนัดพบแต่ว่าช้าไปครึ่งยังไม่กลับ โอเคละเจ้ากัปตันบอยอยู่อยู่ทางนี้นะมันพลาดอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเลื่อนแล้วส่งแล้วมันพลาดได้กัปตันบอยเลย ผ่านอย่างเดียว ต้องโยนต้องเวลาไม่น้อยต้องแม่นนะแม่นต้องแม่นอย่างนี้แหละครับพี่สารสินโอ้ยกรรมการว่างครับ
ครับ เริ่มการแข่งขัน
ไม่ไม่มีลูกฟาวเกิดขึ้นครับ
ขอใช้เวลาในการเพิ่มเวลาการแข่งขันสามนาทีครับ
โอ้ตัวฮะยังโบกอยู่นะครับเรื่องนี้ ปัทพลลาบมากยังคลองบอลไว้ได้ส่งไปขวา เสกสรรชาวทองหลัง กลับไปให้ ชนวัฒน์ศรีสุขทางขวาหลายแต่เส้นเข้าไปโยนเข้ามากลางลูกนี้ เรียกว่า โยนมาตรงกลางประตู พัดได้ขวาลูกนี้ยังไม่ สามารถซุกก้นตาข่ายได้แล้วก็จะบุกเร็วขึ้นมา ก็มีฟาวกันขึ้นซะก่อน ก็ทดมาแล้วห้านาทีด้วยกัน กรรมการยังคงต่อแล้วก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับกรรมการพรหมรินทร์คำรื่นครับ
ครับและสำหรับการแข่งขันฟุตบอล
แชมป์ ฟุตบอลกองทัพไทยครับก็ตกเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้าชิงชนะเลิศ ระหว่าง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับทีมกองทัพเรือก็กองทัพเรือทำสกอร์ได้สามประตูครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอลไทย